ดีกว่าไหม ซื้อตัวเริ่มต้นได้ฟังก์ชันเหมือนรุ่นท็อป มาพร้อมโปรพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ประหยัดทั้งราคารถ ประหยัดทั้งดอกเบี้ยมากกว่า สามแสน บาท สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์พจน์ที่โตโยต้านครธนเทพารักษ์มาพร้อมกับเจ้า Yaris Ativ รุ่นสปอร์ตราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซื้อตัวเริ่มต้นได้ฟังก์ชันเหมือนรุ่นท็อปมีอะไรบ้างเดี๋ยวเซลล์พจน์จะพานำชมนะครับ ซึ่งสีด้านข้างของเซลล์พจน์นะครับเป็น Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สี Urban Metal นะครับหรือว่าสีเทาแลมโบนั่นเอง รุ่นนี้นะครับ เราแถมฟรีให้กับลูกค้านะครับในส่วนของชุดแต่ง S-Skirt รอบคันนะครับมีด้วยกัน ห้า ชิ้นช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้หล่อโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ออปชันในส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคันนะครับหน้า สอง หลัง สี่ เดิมๆรุ่นนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้อยู่แล้วนะครับ หล่อมีมิติสวยงามนะครับ พร้อมกุญแจนะครับมาพร้อมเป็นแบบกุญแจ smart key นะครับพร้อมระบบความปลอดภัยจัดเต็มถุงลมนิรภัยถึง เจ็ด ใบด้วยกัน ล้อลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับผม แล้วก็ในส่วนของดีไซน์ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ของแถมจะเป็นเบ้ารองมือจับ Kevlar นะครับ พร้อมกันสาดด้านข้าง ฟิล์มกรองแสง Hi-Kool เซรามิกนะครับ เรารับประกันสูงสุดถึง เจ็ด ปีด้วยกัน พร้อมสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับ รุ่นนี้ความปลอดภัยมาเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกและป้องกันล้อล็อกควบคุมการทรงตัวของตัวรถและป้องกันล้อหมุนฟรีภายในห้องโดยสารนะครับ รุ่นนี้นะครับลูกค้าจะเลือกแต่งเป็นเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็ได้แถมฟรีให้ได้นะครับ แต่ลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นเปลี่ยนหน้าจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับ พร้อมกับของแถมไฟส่องสว่างที่เท้านะครับ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้จะเลือกรับเป็นสีขาวหรือสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ พร้อมพรมพรม หกดี นะครับ แต่งเต็มทุกพื้นที่นั่นเอง ส่วนดีไซน์ด้านหลังครับ เราอัปเกรดแอร์ตอนหลังให้กับเหมือนรุ่นท็อปเลยครับผม เรียกว่านั่งเย็นสบายทั้งด้านหน้าและผู้โดยสารตอนหลังนะครับ แล้วก็ฟรีในส่วนของปลอกหุ้มเข็มขัดนิรภัยบังแดดด้านหน้านะครับ ให้กับคุณลูกค้าสังเกตด้านบนหลังคานะครับ ตรงนี้ก็จะมีการอัปเกรดในส่วนของเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามเหมือนรุ่นท็อปนั่นเองนะฮะจากเดิมๆเนี่ยเป็นเสาอากาศแบบ เป็น เส้นนะครับ เป็นเสา ส่วนด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับชุดสปอยเลอร์ด้านหลัง แล้วก็ชุดสเกิร์ตด้านหลังนะครับ เป็นแบบ S-Skirt ไดหกแปดนั่นเองนะครับ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์มุมกันชนทั้ง สี่ จุดด้วยกันนะฮะเรียกว่าเวลาถอยจอดเนี่ยเรา มีความปลอดภัยในการขับขี่กุญแจ smart key สามารถกดค้างนะครับ สามารถเปิดฝาท้ายได้ใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ ของแถมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของจะเป็นถาดรองพลาสติกให้กับคุณลูกค้านะครับ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวของติด back order อยู่นะฮะเราก็จะ แถมให้กับลูกค้า เดี๋ยวเซลล์พจน์ขออนุญาตสรุปแคมเปญอีกครั้งนะครับ ลูกค้ามีงบในกระเป๋านะครับ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตกประมาณ หนึ่งแสนสาม หมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ผ่อน สี่ ปีรับไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนเดือนละประมาณ แปดพันห้าร้อย บาท อยากผ่อนสบายๆนะครับ เน้นผ่อนสบายๆก็ผ่อนไปเลยสูงสุดถึง เจ็ด ปีด้วยกัน เดือนละตกเดือนละ ห้าพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ลูกค้าสนใจโปรอื่นๆนะครับ หรือว่าสนใจรถ โตโยต้าอื่นรุ่นอื่นๆนะครับ ทักถามเซลล์พจน์มาได้เลยที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์หกสามห้าสี่เก้าเก้าแปดสองเก้า แอดเบอร์โทรขึ้นไลน์ ไอ ดี นะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เซลล์พจน์มีบริการทั้งหลับจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถทั่วประเทศ ทักมาเลยนะครับ ถ้าสนใจโปรวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ